ใจเย็นๆนะแม่นะใจเย็นๆนะ
เอาบีบมือหนูเอาบีบมือหนูนะเนี่ย
แม่ใจเย็นๆนะแม่ค่อยๆหายใจนะ
มือหนูนะ ค่อยๆนะค่อยๆนะจ้าจ้า
เอานะเอานะ
จ้า รู้แล้วรู้แล้ว
ค่อยๆหายใจนะแม่จะได้ไม่เหนื่อย
ให้กำลังใจนะเออค่อยๆนะค่อยๆนะม้านะค่อยๆนะพุทโธ
โอ้ โธ พุท โธ พุ
บีบมือมาบีบมือลูกนะ
ท โธ
ลูกอยู่ตรงนี้นะบีบมือเฮียมัดอันนี้
พุท
หลวงพ่อบีบมือหลวงพ่อนะหลวงพ่อให้กำลังใจนะม้านะ
โธ พุ
จ้ะให้กำลังใจเนาะค่อยๆนะ
ท เห็นพระไหมพระสีทองสวยมากเลยนะ แม่ นะพุทโธนะไปกับพระนะทำใจสบายๆค่อยๆหายใจนะแม่ พุท โธ ดีค่ะดีพุท โธ ออกให้ลุงรักเข้ามาพุท โธ อ่ะไปลุงรักเข้าไป
ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรอยู่นี่นะ ปล่อยร่างกายเนาะปล่อยร่างกายเนาะ
ใจเข้าไป
ปล่อยร่างกายปล่อยมันเนาะมันจะเป็นยังไงดูมันนะดูมันเนาะมีสตินะ ลูกให้กำลังใจเนาะเออจ้าลูกให้กำลังใจนะคะนะอยู่กับสตินะพุทโธนะ พุทโธนะพุทโธนะมามีสตินะไปไหว้พระนะมีสตินะคะไปไหว้พระนะ ไปไหว้พระนะพุทโธนะมาจ้าคนเก่งเนาะปล่อยร่างกายเนาะปล่อยร่างกายเออจ้าจ้ามองลูกนะ
ไปนะ
ลูกมาส่งนะ
บ๊ายบายนะ
จ้า
อันไหนอันไหน
ลาไปก่อนเลยนะ
บนเลยอะแถบบนเลย
จ้า
หัวใจป่ะเดี๋ยวเรียกเรียกเรียก
จ้า จ้า
ขอโทษนะคะ
จ้า จ้าคนเก่งพุทโธนะหมาฟังนะพุทโธ พุทโธ
กดแล้ว
พุทโธ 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 คนเก่งนะทุกคนส่งกำลังใจนะไปส่งมานะมาไปไหว้พระนะ ไปไหว้พระนะนะพุทโธ พุทโธคนเก่งคนเก่ง ไปไหว้พระนะนะ
ไม่ไปเท้าไปตรงนู้นเลย
ไม่ต้องห่วงใครแล้วนะมาพุทโธอยู่พุทโธอย่างเดียวเนาะ พุทโธปล่อยสังขารนะมานะมันจะเป็นยังไงปล่อยเขานะ แต่เราต้องมีสตินะ ใจมีสตินะมานะมีสตินะ พุทโธไม่ต้องห่วงเลยนะพุทโธอย่างเดียวนะมาพุทโธ
กี่โมงแล้วเนี่ย
พุ ทโธ จ้า จ้า คนเก่ง พุทโธ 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 จ้า พุทโธ ฟังลูกนะ ฟังลูกนะ ฟังลูกอย่างเดียวเลยนะ พุทโธ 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 ปล่อยร่างกายนะ พุทโธ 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 พุท
เจ๊ เจ๊จะพูดอะไรไหมเจ๊
ไม่เป็นไร
ฮะ
ไม่
โอเค
เดี๋ยวไม่อยากให้เขาเป็นห่วง อ่าฮะ หน่อยจะไปไหน
ไม่ เผื่อเจ๊อยากจะพูดอะไรกับแม่ไง
หม่าม้าไปให้สบายนะ
อ่ะ เอาไปเจ๊ อ่ะ เจ๊พูด
หม่าม้าไปให้สบายนะ ไม่ต้องห่วง นิพพานะปัจจโยโหตุ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สุทินนัง วัตเม ทานัง ทานังเม ปริสุทธัง นิพพานัง ปรมังสุขัง นิพพานะปัจจโยโหตุ อ่ะ ทุกคนร่วมโหตุเนาะ สาธุ
สาธุ สาธุ
สาธุ
ไปกับบุญนะคะ คนเก่ง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ พุทโธนะ พุทโธ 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 จ้ะ พุทโธ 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 พุ ทโธ พุทโธ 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 ลูกอยู่นี่นะ ส่งม้านะ ไปไหว้พระนะม้า ไปไหว้พระนะคะคนเก่ง พุทโธ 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 อยู่กับพุทโธนะม้านะ หนูหูม้ายังได้ยินอยู่นะ หูยังดีอยู่นะ พุทโธ พุทโธ ร่มเย็นนะม้านะ